สิริวัฒนภักดี เทกโอเวอร์ AMARIN ซื้อหุ้นที่เหลือจากผู้ถือหุ้นเดิม กลุ่มสิริวัฒนภักดีผ่านบริษัทสิริวัฒนภักดีจำกัด เข้าซื้อหุ้น AMARIN เพิ่มเติมจากตระกูลอุทกพันธ์จำนวน เจ็ดสิบแปดจุดเก้าสอง ล้านหุ้น คิดเป็น เจ็ดจุดเก้าศูนย์ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมด ส่งผลให้กลุ่มสิริวัฒนภักดีถือหุ้นใน AMARIN เพิ่มเป็น แปดสิบสองจุดหนึ่งหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ดีลนี้เกิดขึ้นหลังจากกลุ่มสิริวัฒนภักดีเข้าซื้อหุ้น AMARIN จากตระกูลอุทกพันธ์มาแล้วสองรอบ รอบแรกซื้อหุ้น สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ในราคา สี่บาท ยี่สิบสาม สตางค์ต่อหุ้น รอบสองซื้อหุ้น สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในราคา สี่บาท ยี่สิบสาม สตางค์ต่อหุ้น สำหรับดีลล่าสุด กลุ่มสิริวัฒนภักดีซื้อหุ้น AMARIN จากตระกูลอุทกพันธ์ในราคา ห้า บาทต่อหุ้น หลังจากเทคโอเวอร์ AMARIN กลุ่มสิริวัฒนภักดีเตรียมยื่นคำเสนอซื้อหุ้นที่เหลือทั้งหมด Tender Offer ในราคา ห้า บาทต่อหุ้น คาดว่าจะยื่นคำเสนอซื้ออย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเทคโอเวอร์ AMARIN ครั้งนี้ เป็นการขยายธุรกิจของกลุ่มสิริวัฒนภักดีเข้าสู่ธุรกิจสื่อ AMARIN มีธุรกิจสื่อที่หลากหลายเช่น ช่องโทรทัศน์ AMARIN TV HD ช่อง สามสิบสี่ สถานีวิทยุคลื่น FM 89 MHz เว็บไซต์ลิงก์ไปที่ amarintv.com นิตยสาร a day หลังจากกลุ่มสิริวัฒนภักดีเข้าเทคโอเวอร์ AMARIN หลายคนก็สงสัยว่าอนาคตของ AMARIN จะเป็นยังไง จากที่ดูดูมามีแนวโน้มว่า AMARIN จะเปลี่ยนไปในทิศทางนี้ หนึ่ง เน้นเข้าถึงคนดูมากขึ้น คงมีเนื้อหาใหม่ๆที่น่าสนใจ เข้าถึงคนดูหลากหลายกลุ่ม อาจจะมีรายการเรียลลิตี้หรือละคร ดึงดูดคนดู สร้างกระแส สอง ปรับโครงสร้างองค์กร ปรับให้ทำงานคล่องตัว รองรับกลยุทธ์ใหม่ อาจจะมีผู้บริหารใหม่ มาช่วยพัฒนา AMARIN สาม รูปแบบรายการ ผสมผสานรายการเก่ากับรายการใหม่ เน้นเนื้อหาที่ตรงใจ เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย พัฒนารูปแบบการนำเสนอ ทันสมัย น่าสนใจ สี่ แพลตฟอร์ม พัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์ เพิ่มช่องทางการรับชม เน้นผู้ใช้งานบนมือถือ เข้าถึงคนดู ห้า พนักงาน ปรับโครงสร้างพนักงาน รองรับกลยุทธ์ใหม่ พัฒนาทักษะพนักงาน รองรับเทคโนโลยี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ของกลุ่มสิริวัฒนภักดี สภาพตลาด พฤติกรรมผู้บริโภค ยังไงก็ตามต้องติดตามกันต่อไปว่า AMARIN ภายใต้การบริหารของกลุ่มสิริวัฒนภักดี จะมีอะไรใหม่ๆให้เราติดตามบ้าง